ThaiPBS และเครือข่ายสื่อพลเมือง ชวนทุกชีวิตออกเดินทางกับเรา
นี่คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านนอกในยุคใหม่ครับ
เข้าใจต่างจังหวัดในมุมมองใหม่ ติดตามความเป็นไปและการปรับตัวของคนในท้องถิ่นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง Localist ชีวิตนอกกรุง
เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญสำหรับการทำเกษตรยุคใหม่
อันนี้เป็นกล้อง จะสั่งฮือถ่ายทุกๆ 30 นาที พอ 30 นาทีเนี่ยให้ส่งไลน์เข้ามาในมือถือ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิมันร้อนเกิน 30 องศาปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานเปิดพ่นหมอก ไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะสั่งให้ดูดสารอาหาร AB เนี่ยแล้วก็ไปเติม โดยเขาบ่ต้องมาคอยเติมเอง
ทุ่นแรงได้ ควบคุมความแม่นยำได้ และเพิ่มคุณภาพผลผลิตได้ แต่เกษตรกรทั่วไป พร้อมแค่ไหน กับระบบอัจฉริยะนี้
จ้านมันต้องใจทุนด้วยน่ะ เงินไปทุ่มให้มันเป็นหมื่นๆเนี่ย คิดว่าคงจำเป็นแบบบ่ถึงจำเป็นที่สุดอะ
ถ้าเรามีที่ขายเป็นประจำนี่นะมันก็น่าลงทุน ถ้าเราได้ผักราคาต่ำเนี่ยไปลงทุนไปเราก็เอาเวลาไปเสียเหมือน
ถ้าเอามาปลูกอย่างเดียวมารดน้ำต้นไม้อย่างเดียวมันเป็นเกษตรกรยุคเก่านะครับแต่ด้วยความที่เขาพัฒนาเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องเป็นผู้ประกอบการการเกษตรนะครับที่สามารถผลิตเองแปรรูปเองแล้วก็ขายเองได้
ถ้าเขาใจ IoT เขาก็มีเวลาที่จะไปทำตลาดออนไลน์ก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ที่จะทำคือไปพัฒนาได้อย่างอื่นตัวเองครับ
IoT เหมาะกับใคร เลือกอย่างไร ใช้งบแค่ไหน และควรรู้อะไรบ้างก่อนตัดสินใจ ชวนมาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ใน Localist ชีวิตนอกกรุง วันนี้ครับ ทุกวันนี้เราคงเริ่มคุ้นเคยกับภาพการทำเกษตรแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรสมัยใหม่ ระบบโรงเรือนแบบปิด รวมถึงระบบอินเทอร์เน็ต ที่เข้ามาช่วยดูแลและสั่งการ ซึ่งแม้เราจะยอมรับว่านี่เป็นเทรนด์สำหรับโลกอนาคต แต่ก็น่าสนใจนะครับ ว่าชาวบ้านหรือเกษตรกรทั่วไปให้ความสนใจ และมองเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างไร
จ้านมันต้องใจทุนด้วยน่ะ เงินไปทุ่มให้มันเป็นหมื่นๆเนี่ย แล้วก็เขาก็ทำเหมือนของเขาอยู่ทุกวันนี้มันก็คิดว่าคงจำเป็นแบบ บ่ถึงจำเป็นที่สุดอะ
ถ้าเรามีที่ขายเป็นประจำนี่นะมันก็น่าลงทุน ถ้าเรา ได้ผักราคา ต่ำเนี่ย ไปลงทุนไปเราก็เอาเวลาไปเสียเหมือนถ้าเรากู้เปิ้นมาใช้เราก็ต้องเสียขี้ดอก กว่าจะงอกจะเงยมัน บ่ได้เงยหน้าอ้าปากด้วยเปิ้นอะ
ผมชวนมาที่นี่ครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย เพื่อมาดูการจัดการฟาร์มยุคใหม่ ที่นำเทคโนโลยีการควบคุมสมองกลระยะไกล ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า Internet of Things ที่เรามักจะเรียกกันย่อๆว่า IoT เข้ามาใช้ในการทำเกษตรเกือบ 10 ปีแล้วครับ เจ้าของฟาร์มนี้ชื่อพี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกเป็นหลัก มีอยู่ 7 โรงเรือน บนพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ครับ พี่หนุ่มพาผมไปดูที่สวนครับว่า ในโรงเรือนเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เข้ามาช่วยในการทำงาน
อย่างของผมแรกๆแต่ก่อนเนาะมันจะมีปัญหาเนี่ยอย่างสวนผมเนี่ยมีปัญหาคือว่า เนี่ยตอนมันรอดนี่ครับ ผมก็จะต้อง คอยเอาน้ำมาลด เพื่อมันลดอุณหภูมิของผักลดอุณหภูมิของอัน โรงเรือนของนี่ครับหลังๆมาก็ เอาผลหมอกนี่มาติดแต่ก็ยังไม่ได้อัตโนมัติเนาะก็เอาใจเปิดวาล์วอันเองครับเขาก็เลยอันไปศึกษาแล้วก็ทำได้มาจบจนทุกวันนี้ก็คือเอามาใช้ ช่วยแทนคนเพราะมันเริ่มโรงเรือนเริ่มเยอะครับ เขาจะเดินทุกวันทุกวันมันก็อีดอ่ะก็เลยหาไอ้อย่างมุนี้มาก็ใช้ IoT เนาะก็เปิดเองก็ได้อัตโนมัติก็ได้ครับ ไอ้ชุดเนี้ยจะเป็นของห้อง Weather Station อันนี้เขาเอาไว้ดูสถานะของ ในสวนเขาทั้งหมด ดูอุณหภูมิความชื้น สัมผัสในอากาศเนาะ ดูแสง ว่ามันนั่นแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ในอันเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเขาเนาะ private server ตัวเนี้ยครับ ก็จะเป็น เหมือนวัดค่าอุณหภูมิของอากาศของนั้นอันนี้ในสวนนะครับ ครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้อง จะสั่งฮือถ่ายตรงเนี้ย ทุกๆ30 นาที พอ30 นาทีเนี่ยให้ส่งไลน์เข้ามาในมือถือแบบนี้ ตรงเนี้ยก็คือว่าที่ผมเจอปัญหาเนาะบางเส้นนี่นะหน้ามันบ่ขึ้นมันมานะครับเนาะ พอหน้ามันมามันบ่ขึ้นตรงนั้นปุ๊บเนี่ย หน้ามันไหลมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเริ่มเหี่ยวละ บางทีเขาบอกหู้เนาะเป็นวันๆก็คือผักมันก็เสียมันก็ตายไปแล้วครับ ผมก็เลยเอากล้องตัวนี้มาจับสั่งงานกล้องตัวเนี้ยว่าทุกๆ30 นาทีเนี่ย คือถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาหาผมตั้งไลน์ผมก็จะดูถ้าสมมุติผมเห็นว่า ผักมันเนี่ยถ้ามันเกิดว่าเหี่ยวปุ๊บเนี่ยเขาก็มาแก้ไขได้ตันครับผม เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า อุณหภูมิมันร้อนเกิน30 องศาปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำงานเปิดพ่นหมอกเนาะตรงนี้ พอเปิดพ่นหมอกแล้วหลังจากนั้นก็คือ30 วินาทีเนาะมันก็จะปิด แล้วก็ อีก1 นาทีมันก็วนเช็คไปครับถ้าอุณหภูมิยังสูงอยู่ก็เปิดใหม่แต่ถ้าอุณหภูมิมันลดแล้วมันก็ปิดละมันก็บ่ทำงานแล้วอีกครับมันอยู่ที่เซ็นเซอร์นี้ตัวนี้ครับ เอาห้อยไว้นี้ อันเนี้ยเป็นวัด EC วัดค่าปุ๋ยค่าความนำไฟฟ้าในน้ำเนี่ยครับวาล์วตัวนั้นก็คือว่า จากน้ำตรงเนี้ยก็จะไปเติมน้ำเปล่าจะไปเติมตลอดเวลานะครับเนาะพอน้ำเปล่าไปเติมอัตโนมัติ ค่าปุ๋ยที่อยู่ในระบบมันก็จะลดไปอัตโนมัติพอมันลดเสร็จเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะสั่งให้ดูดสารอาหาร AB เนี่ยแล้วก็ไปเติมพอได้ครบ 1.2 ก็หยุดเหมือนเดิม ครับ ก็จะทำจะวนไปแบบเนี้ยครับทั้งวันโดยเขาไม่ต้องมาคอยเติมเอง
พี่หนุ่มเล่าให้ฟังครับว่าการเชื่อมโยงอุปกรณ์อัจฉริยะผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนี้ พี่หนุ่มประดิษฐ์ขึ้นมาเองจากความรู้พื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์ และศึกษาในอินเทอร์เน็ตซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็สามารถสั่งซื้อได้จากแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ต่างๆเลยครับ วันนี้พี่หนุ่มและครอบครัวเก็บผักไปขายแต่เช้าครับซึ่งลูกค้ารายใหญ่ก็คือห้างโมเดิร์นเทรดในจังหวัดและร้านอาหาร สำหรับพี่หนุ่มการที่เอา IoT มาใช้ เป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้สามารถส่งผักได้ในทุกฤดูกาล และได้ตามปริมาณที่ลูกค้าต้องการ
มีอยู่8ตัวครับ8ตัวก็100กว่าโลเนาะ ส่งเข้าโมเดิร์นเทรดนะจันทร์พุธศุกร์อย่างเดียว แล้วมันเป็นผักเมืองหนาวเนาะผักสลัดมื้อเนี่ยครับ แต่เขานี่จะต้องปลูกผักสลัดส่ง ทุกฤดู เขาก็เลยต้องหาทุกวิถีทางครับมาทำ ให้มันรอดให้ได้เอกครับ
การนำเทคโนโลยีมาใช้ นอกจากจะทำให้โรงเรือนของพี่หนุ่มสามารถผลิตผักสลัดได้ในทุกฤดูกาลแล้วข้อดีอีกอย่างที่สำคัญมาก ก็คือช่วยลดค่าใช้จ่ายเรื่องแรงงานครับ
ในเรื่องแรงงานนะครับเนาะอย่าง สมมุติของผมอะมีพื้นที่อยู่2ไร่นะครับเนาะปลูกผัก เกือบหมื่นต้นเนาะถ้าแบบมี IoT เนี่ยจะต้องใช้คนงาน แหมตีประมาณ2คนเนาะ2คนก็ วันหนึ่งก็ ค่าแรงขั้นต่ำกับวันละ300เนาะ2คนก็600 600ต่อวันเนาะเดือนหนึ่งก็18,000ละเสร็จแล้วเนี่ย IoT เนี่ยก็สามารถทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับเนาะจากปกติจะดูแล2คนก็เหลือแค่ว่า เราดูแลคนเดียวแล้วเราสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้แหมเยอะครับ
พี่หนุ่มบอกว่าเกษตรกรที่สนใจต้องลองคำนวณดูนะครับ เมื่อค่าจ้างแรงงานลด ต้นทุนการผลิตลด แล้วมีเวลาไปหาตลาดหรือทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเมื่อลองหักลบกับเงินลงทุนก้อนใหญ่ในการทำโรงเรือนระบบ IoT แล้ว จุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ตรงไหน
ไอ้โรงเรือนของผมเนี่ยถ้าสมมติ150,000เนาะจุดคุ้มทุนถ้าสมมติเรามีตลาดแล้วเนาะอย่างปกติเขาขายกิโลละ100บาทนะครับเนาะขายปลีกนะครับกิโลละ100บาทเนาะครอบหนึ่งก็จะออกได้ประมาณ200กิโลนะครับเนาะถ้าตีเฉลี่ยเขาเอาเหลือแค่100กิโลไปละ ต่อครอบต่อรอบก็ตีละหมื่นหมื่นหมื่นนะฮะ ประมาณสัก2ปี จุดคุ้มทุนมันก็เกิดแล้วครับ
พี่หนุ่มเล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนนี้กระแสการนำ IoT มาใช้ของเกษตรกรรายย่อยกำลังมาแรงครับ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่งพี่หนุ่มก็ได้ไปช่วยบริการติดตั้ง ช่วยสอน และก็ดูแลระบบด้วย
อันนี้ก็เป็น โรงเรือนปลูกผักขนาด 1,200 ต้นนะครับเนาะ 1,200 ต้นพร้อมระบบอัตโนมัตินะครับเนี่ยก็คือจะมีตัวนี้มีไอ้กล่อง control มีไฟมีอย่างหมดทุกอย่างครับนี่เคยไปติดตั้งของโรงเรียนนะครับเนาะอันนี้เป็นของโรงเรียนคุณครูเปิ่นต้องการให้เด็กๆอ่ะ ปลูกผักไร่ดินเนาะเป็นปลูกผักสมัยใหม่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นโรงเรือนปลูกผักครับอันนี้จะเป็น2โรงเรือนนะครับอันนี้ก็จะปลูกผักได้ 2,000 3,000 ต้นเหมือนกัน 2,000 กว่าต้นนะครับตัวนี้เนาะ
เห็นเทรนด์กำลังมาแรงแบบนี้ คำถามสำคัญที่ผมอยากรู้คำตอบจากพี่หนุ่ม ก็คือจำเป็นแค่ไหน หรือมีเหตุผลอะไร ที่เกษตรกรทุกคน ควรจะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ถ้าเป็นเกษตรกรรุ่น ป่อรุ่นแม่เขาเนาะรุ่นดั้งเดิมอ่ะ เปิ้นทำเป็นอาชีพของเปิ้นตั้งแต่เป็นโมหูตะใดมาแล้วมันก็ ยังถึงเวลาตื่นเจ้ามาเปิ้นก็ไปละเข้าสวนเปิ้นละ เปิ้นฮู้ละว่าเปิ้นจะต้องไปยะอย่างก่อนเปิ้นทำแบบนี้มานานแล้วเนาะ มันก็บ่มีความจำเป็นของเปิ้นที่เปิ้นจะไปเปลี่ยน ว่า จะต้องมาเอา IoT เข้ามาอย่างเนาะ แต่ถ้าเขาสามารถที่จะว่าชี้แนะเปิ้นแล้ว ทำเปิ้นทำขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยผลผลิตจากได้5กิโลเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น15กิโลว่ะ ถ้าอย่างอันกับแน่เปิ้นก็อาจจะสนใจที่จะเข้ามาศึกษาหรืออย่างด้าน IoT ขึ้นมาเนาะแต่ว่าถ้าเปิ้นมีตลาดแค่นั้น เปิ้นส่งแค่นั้นอันนั้นเขาก็บ่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงเปิ้นเนาะ มุมเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับเนาะที่อยากจะทำ IoT เนี่ยคือถ้าเขาใจ IoT เขาก็มีเวลาแหมจังหวะหนึ่งที่จะไป ทำตลาดออนไลน์ก็ได้ไปวิ่งตลาดก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ที่จะทำคือไปพัฒนาได้อย่างอื่นตัวเองครับ
สรุปก็คือ ในมุมมองของพี่หนุ่ม การจะบอกว่าเทคโนโลยี IoT เหมาะกับใครและจำเป็นแค่ไหน ต้องดูหลายอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาด เรื่องแรงงาน หรือเรื่องเวลา อย่างเช่น ในกรณีเกษตรกรรายย่อย ที่มีพื้นที่ไม่เยอะ ตลาดขนาดไม่ใหญ่ ไม่มีงานส่วนอื่น ๆ ที่ต้องดูแล ก็อาจจะยังไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องลงทุนในเรื่องนี้ก็ได้ครับ นอกจากการทำระบบ IoT ของตัวเองแล้ว พี่หนุ่มยังรับบริการติดตั้งให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับ วันนี้
จะปลูกผัก
มาที่บ้านของน้องแต๋ว
จะมี2โต๊ะปลูกครับ
ซึ่งเป็นเกษตรกรมือใหม่ และมองว่าโรงเรือนระบบ IoT น่าจะตอบโจทย์กับตัวเองได้
เริ่มแรกเนี่ยก็คือว่าทำงานประจำก่อน แล้วทีนี้ก็คือด้วยความที่ว่า หน้างานที่เราทำงานเนี่ย เวลามันค่อนข้างจะแบบว่า อำนวยความสะดวกในการที่จะหาแบบอาชีพเสริมก็ลองเข้าไปดูข้อมูลในเน็ตในเฟซในอย่างของไอ้หนุ่มเองเนี่ยเจ้า ก็เลยว่าเอ้ยมันมีเจ้าอี้แต่กะพอเราเอาจากงานประจำแล้วมองเห็นช่องทางตรงนี้ก็เลยมาทำเพิ่ม
อันนี้ก็เป็นโรงเรือนขนาด5x14ครับอันนี้จะมีรางปลูกอยู่2โต๊ะปลูกนะครับ จะปลูกสลัดได้ 1,200 ต้นด้านล่างเนาะก็จะปูด้วยพลาสติกคลุมหญ้าแล้วก็เขาเอาไว้กันหญ้าขึ้นเนาะนี่ว่า50อันนี้เอา50มาปกติถ้า มาเซตติดตั้งโรงเรือนอ่ะ3 วันจริงๆเซตหมดแล้วครับ พอเขาทำเขา เหมือนคล้ายๆกึ่งนอกดาวครับมาถึงกับว่าหน้างานกับมาขุดหลุมมาไอ้อย่างก็แค่3 วันเสร็จหมดแล้วครับลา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  ไป เดี๋ยวไปทำมากินไป
ผ่านมา 3 วัน ตอนนี้โรงเรือนก็ใกล้เสร็จแล้วครับ พี่หนุ่มกำลังสอนเกษตรกรมือใหม่อย่างแต๋วในการใช้แอป เพื่อควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้ในโรงเรือนติดตั้งระบบ IoT ไว้ 2 อย่างนะครับ
ไป
คือระบบการให้ปุ๋ย
ซ้ำเน็ต
กับระบบพ่นหมอกเพื่อปรับอุณหภูมิ
เอาออกดอกเสร็จแล้วก็ จริงๆอ่ะเขาต้องเรียกแค่1ปลายเนาะ 1.5 เนี่ยนะบ่เกินนี่แต่เนี่ยค่าปุ๋ยมัน5ปลายก่อนนะ จะเป็นเซ็นเซอร์ นี่เนาะ อยู่นี่ ถ้าสมมุติอุณหภูมิโรงเรือนเนี่ยถ้ามันร้อนเนาะเกินที่ตัวตั้งนี่เนาะ พ่นหมอกก็จะเปิด เนาะอัตโนมัติเองเสร็จถ้ามันจะทำงาน
หลังจากติดตั้งเรียบร้อย โรงเรือนสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกหลังนี้ก็พร้อมสำหรับการผลิตแล้วครับ
อันเนี้ยเราลงทุนไปทั้งหมด 150,000 บาท ส่วน คุ้มทุนบ่คุ้มทุนในตีนี้คือเรามองว่า โอเคมันลงทุนสูง แต่มันลงทุนครั้งเดียวจบ มันเหมือนมีค่าใช้จ่ายอย่างยิบย่อยค่าใช้จ่าย รายเดือนหรืออย่างคือน้อยมาก ฟองนงฟองน้ำหรือเมล็ดพันธุ์อย่างต่างๆคือเขาสั่งมาครั้งเดียวแล้วมันใช้ได้ตลอดอยู่แล้วคือ ถามว่าใช้เวลาเหมือนก่อนในการคุ้มทุนก็มันก็อยู่ที่ว่าเราอะหาตลาดได้เยอะก่อน <laughs>
แต่บอกนะครับว่าแม้จะมีอุปกรณ์ มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยดูแล แต่ถึงอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวเกษตรกรเองต้องมีความรู้ในเรื่องของการเกษตรด้วย
อันดับแรกเลยคือประเภทของชนิดของผัก ผักไทยใจ EC เท่านี้ผักสลัดผักตระกูลนี้ใจ EC เท่านี้ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องโรคพืชเนาะที่เราบ่เคยฮู้เราก็ต้องเรียนรู้ฤดูนี้จะเป็นโรคอะหยังฤดูหน้าจะเป็นโรคอะหยังเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานตรงนี้ไปต่อย เนาะแล้วก็ การเก็บผลผลิต เก็บจะได้ทำยังไงให้ผักอยู่ได้นานทำยังไงให้ผักบ่หักนู่นนี่มันมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆตีเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมก็ต้องอาศัยประสบการณ์
ข้อมูลที่ได้ทั้งจากเกษตร IoT รุ่นเก่าอย่างพี่หนุ่ม และแต๋วที่กำลังจะเป็นเกษตรกร IoT มือใหม่ คงพอทำให้หลายคนที่กำลังสนใจ ได้ลองคิดและตัดสินใจดูนะครับว่า ตัวเองพร้อมแค่ไหนสำหรับแนวทางนี้ จากพี่หนุ่มและแต๋ว เราได้เห็นการจัดการโรงเรือนด้วยการใช้ระบบ IoT ไปแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าแล้วถ้าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ อย่างในไร่ในสวน เกษตรกรเขาจะเอา IoT มาใช้ทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่ สวนมะม่วงครับที่มีขนาดเกือบ200ไร่นะครับ ซึ่ง ผมก็อยากจะรู้นะครับว่าเอ๊ะแล้วเกษตรกรเนี่ยครับที่มีสวนใหญ่ขนาดนี้นะครับ เขาจะเอาระบบ IoT เนี่ย มาใช้แบบกับสวนเขายังไงบ้าง
ผมมาหาเบตตี้ครับ เบตตี้เป็นเจ้าของสวนมะม่วงเกือบ 200 ไร่ ซึ่งดูแลต่อจากครอบครัวอีกที และตอนนี้ก็กำลังง่วนอยู่กับการตัดแต่งกิ่งมะม่วงเลยครับ
อันนี้แต่งกิ่งเจ้า แต่งกิ่งตัดโรคและแมลงของมันออกมาอะค่ะ มันจะมีผลกับการออกดอก ของเขา ถ้าเราแต่งช้าเกินไปอ่ะมันจะติดผลลำบาก
เบตตี้เล่าให้ฟังว่าที่เลือกตัดแต่งกิ่ง ไม่ได้เลือกตัดตามใจชอบนะครับ
ประมาณ 1 กิโลเจ้า
แต่ตัดสินใจจากการวิเคราะห์ความชื้นของแปลง ที่ได้ข้อมูลมาจากระบบ IoT ในสวน โดยข้อมูลต่างๆ จะถูกส่งออกมาจากอุปกรณ์เหล่านี้ที่ตั้งอยู่บริเวณโคนต้นมะม่วงตามจุดต่างๆ
นอกจากวัดความชื้นแล้วเราต้องการพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิใต้ทรงพุ่ม ความชื้นในอากาศ ความชื้นในดินเนี่ย เพื่อที่จะดูว่ามันส่งผลกับการออกดอกและติดผลของเราจะได้พ่องเนี่ยเจ้า ช่วยในการตัดสินใจเรื่องของการวางแผนการผลิต การพ่นยา แล้วก็การแต่งกิ่งเนี่ยค่ะ ก็จะดูสภาพอากาศโดยรวม มันจะอัพขึ้นทุกๆ 5 นาที จะเก็บเป็นข้อมูลเชิงสถิติไว้อะค่ะ ความชื้นในดิน ความชื้นใต้ทรงพุ่ม ความชื้นสัมผัสเนี่ยค่ะ มีค่าอยู่ที่เท่าไหร่อะอย่างแปลงนี้นี่ความชื้นเกินคือ 158% เนี่ยถ้า 200% เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดรากเน่า โดยประสบการณ์ถ้าความชื้นมันต่ำกว่า 50% หรือประมาณ 10 20 30% เนี่ยค่ะ มันทำให้การติดผล มันผสมบ่สำเร็จทำให้การผลิต ผลผลิตลดลงเจ้า ความชื้นต่ำอุณหภูมิสูงค่ะไอตัวนี้จะบอกเราหมดเลย
ด้วยความที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับทำให้ส่วนต่างๆของสวนมะม่วงมีความแตกต่างกันมาก บางพื้นที่ใกล้น้ำ บางพื้นที่ไกลน้ำ บางส่วนอยู่ในหุบ บางจุดก็อยู่บนเนิน ซึ่งแน่นอนครับว่ามีผลต่อค่าความชื้นที่แตกต่างกัน
อันนี้ตะกี้ที่เราไปถ่ายนี่เขียว อันนี้แปลงนี้ชื่อว่าบ่อนไก่ เขียวเนาะอันนี้แปลงที่อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะอันนี้ความชื้นเกิน แปลงนี้ความชื้นจะสูงแล้วมันชอบเป็นโรคไอ้ราน้ำค้างส้มๆนี้มันค่อนข้างจะแห้ง มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับดินเนี่ยค่ะ ดินเป็นดินทรายอย่างเงี้ยมาค่อยดูดซับน้ำก็ใช้ประกอบกับการตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะแต่งกิ่งโซนไหนก่อนแปลงไหนก่อนเนี่ยค่ะสมมติแบบแปลงนี้ความชื้นสูงถ้าเขาแต่งกิ่งเดือนเนี้ยมันจะไป ออกดอกออกผลตอนไหนแล้วมันจะติดผลก่อนค่ะเลยต้องเอาข้อมูลเชิงสถิติพวกเนี้ยเข้ามาช่วย หาวิธีจัดการกับมันเนี่ย บางทีเรามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราบอกว่าปัญหาเกิดจากอย่างเพราะเราแบบมีตัวเลขว่ามีเรามองมาเห็นนะคะประสบการณ์มันแบบมันมาปอละค่ะตอนเนี้ยเทคโนโลยีต้องเข้ามาช่วย
จากเรื่องราวในสวนมะม่วงของเบ็ตตี้ วันนี้ผมชวนมาหาพี่โอ๊ตครับ พี่โอ๊ตเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ทำเกษตรมาได้ 4 ปีแล้ว และกำลังวางแผนทำระบบสั่งงานเพิ่มเติมจากที่เคยมีอยู่ ผมเลยอยากรู้ว่าในปัจจุบัน ถ้าเราสนใจเรื่องเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ IoT อยากซื้อมาติดตั้งเอง จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ซื้อที่ไหนทำอย่างไร และต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ที่เวลาเลือกอุปกรณ์ครับก็ดูมาจากแบบใน YouTube ก่อนว่าเราชอบแบบไหน และอันไหนที่มันเหมาะกับเราครับหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งานว่า สเกลของสวนเราเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนแล้วเราปริมาณการใช้น้ำการให้น้ำได้ดูแลในสวนของเราครับแล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้าของเราที่เข้าถึงรวมไปถึงสัญญาณ Wi-Fi ครับถ้าจะติดตัวควบคุมอัตโนมัติอะครับสิ่งแรกที่เราต้องดูคือหนึ่งคือสวิตช์ตัวสวิตช์ Wi-Fi นี่แหละสวิตช์ Wi-Fi นี่ซึ่งเขาจะสามารถควบคุมได้ผ่านระบบWi-Fi นะครับแล้วก็ ตัวแปลงไฟก็คืออะแดปเตอร์ครับที่แปลงไฟจากไฟบ้านเข้าสู่โซลินอยด์วาล์วที่จะใช้ปิดเปิดน้ำเป็นสวิตช์ไฟฟ้าอะครับ นะครับแล้วก็มี relay นะครับที่จะมาทำให้มันทำงานได้ดีขึ้นครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์แล้วก็เอามาประกอบกันนี่แหละครับปั๊มน้ำของเรามี4โซนเราก็จะเลือกมา4ตัวเวลาถ้ามันเสียเราก็จะได้ถอดเปลี่ยนใหม่เลยนะครับประมาณ 2,400 ถึง 3,000 ครับอยู่ที่ยี่ห้อครับที่เขาเลือกตัวนะครับ
หลังจากนี้พี่โอ๊ตพาผมไปดูอุปกรณ์ทุกอย่างตอนประกอบเสร็จแล้วครับว่า จะออกมารูปร่างหน้าตาอย่างไร
อันนี้เป็นเบรกเกอร์ครับที่ไฟเข้ามาจากไฟบ้านเข้ามาเผื่อในชุด control เขาครับเพื่อจะเป็นตัวกระจายไฟนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงไฟนะครับหม้อแปลงไฟติดแปลงไฟบ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น relay ครับ เขามี4สวิตช์ก็ต้องมี relay อยู่4ตัวนะครับและอันนี้เป็นสวิตช์ Wi-Fi นะครับตัวสำคัญเลยนะครับที่เขาสามารถจะควบคุมตู้นี้ได้ก็คือตัวสวิตช์ Wi-Fi นะครับแต่ส่วนหลักๆเลยก่อนที่จะมีตู้ control ได้เขาก็ต้องมีระบบน้ำก่อนนะครับในเรื่องระบบน้ำก็คือแหล่งน้ำเขาต้องมีแล้วก็ ระบบท่อน้ำที่เขาจะเข้าไปในสวนนะครับเขาแบ่งเป็นกี่โซน
เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อย ขั้นต่อไปก็คือการติดตั้งแอปพลิเคชัน เพื่อใช้ควบคุมการทำงานของสวิตช์ครับ
มันก็เหมือนเป็นรีโมทอะครับสั่งงานผ่าน Wi-Fi ซึ่งในคู่มือของตัว สวิตช์ Wi-Fi ที่เขาสั่งมาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเขาจะใช้แอปไหนครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีสวิตช์หรือว่าเขาสามารถตั้ง เป็นตารางได้นะครับว่า จะเปิดวันละกี่ชั่วโมงปิดวันละกี่ชั่วโมงเนี่ยครับเขาอยากประหยัดเวลาครับในเรื่องของ การใช้เวลารดน้ำต้นไม้ในแต่ละวันนะครับเขาใช้เวลาถึงชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเขาติดตั้งระบบน้ำเอาเวลาตีรดน้ำต้นไม้เนี่ยไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นเขาไปทำตลาดไปทำ branding ซึ่งเอาเวลาจากตัวเนี้ย ที่เขาจะต้องมาเสียเวลากับรดน้ำต้นไม้นะครับไปทำอย่างอื่นนะครับ
จากการเดินทางครั้งนี้ ทำให้ผมเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างของเกษตรกรรายย่อยในยุคนี้นะครับ
เปิดราคา EC อันในแอปเนาะ
ซึ่งเป็นยุคที่เกษตรกรต้องพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ประกอบการทางการเกษตร
แล้วก็แต่ ข้างล่าง
โดยพยายามปรับใช้เทคโนโลยี เพื่อรับมือกับปัญหา และสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับตนเอง
บางทีเรามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราบอกว่าปัญหาเกิดจากอย่างเพราะเราแบบมีตัวเลขแบบมีเรามองมาเห็นนะคะประสบการณ์มันแบบมันมาปอละค่ะตอนเนี้ยเทคโนโลยีต้องเข้ามาช่วย
ถ้าเอามาปลูกอย่างเดียวมารดน้ำต้นไม้อย่างเดียวมันเป็นเกษตรกรยุคเก่านะครับแต่ด้วยความที่เขาพัฒนาเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยเขาต้องเป็นผู้ประกอบการการเกษตรนะครับที่สามารถผลิตเองแปรรูปเองแล้วก็ขายเองได้
จังหวะหนึ่งคือ IoT เข้าไป control ดูแลเหียและแหมจังหวะหนึ่งเขาไปหาตลาดออนไลน์ไปวิ่งตลาดก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ที่จะทำคือไปพัฒนาได้อย่างอื่นตัวเองครับ
อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเกษตรดิจิทัล จะเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรในอนาคตอันใกล้แน่นอน คำถามจึงมีอยู่ว่า เราจะทำอย่างไร ให้เกษตรกรในภาคส่วนต่างๆ สามารถเข้าใจและเข้าถึงเรื่องเหล่านี้ได้ เพื่อให้สามารถปรับตัวไปพร้อมๆกับโลกที่เปลี่ยนแปลง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Localist ชีวิตนอกกรุงวันนี้ครับ